สำหรับผลการทดลองของปฏิบัติการนี้นะครับ ผลที่ได้เป็นอย่างไรเรามาดูกันนะครับ จากการที่เราเอาสาหร่ายหางกระรอกนะครับ ไปวางไว้ในสภาวะทั้งสองสภาวะก็คือ สภาวะที่โดนแสงแดดหรือได้รับแสงแดดเป็นเวลา 90 นาที กับสภาวะที่เราไว้ในห้องมืดนะครับ ผลก็คือว่าเมื่อเราตั้งทิ้งไว้ 30 นาที สาหร่ายหางกระรอกในสภาวะที่ได้รับแสงแดดจะมีการสร้างฟองอากาศเกิดขึ้นในหลอดทดลองที่เราครอบไว้ ซึ่งฟองอากาศนี้เราสันนิษฐานว่าน่าจะเป็นอะไรดีครับ ครับ ใช่ครับ น่าจะเป็นก๊าซออกซิเจนเนอะ เพราะว่าจากที่เราทราบกันมาแล้วว่ากระบวนการสังเคราะห์ด้วยแสงของพืชนั้น ผลผลิตที่ได้คือก๊าซออกซิเจนครับ สำหรับเวลาผ่านไป 6 นาทีก็จะเห็นว่าในภาพบนนะครับ ซึ่งเป็นสภาวะที่สาหร่ายกระรอกอยู่กลางแดดหรือได้รับแสงสว่างตลอดเวลา ก็มีการสร้างฟองอากาศเกิดขึ้นมากขึ้น แต่ที่ห้องมืดทึบปริมาณฟองอากาศก็ยังคงมีน้อยนิดหรือแทบจะไม่เห็นเลยนะครับ ยังคงเท่าเดิมอยู่นะครับ เมื่อเวลาผ่านไป 90 นาที ก็จะพบว่าปริมาณฟองอากาศที่พบอยู่ในหลอดทดลอง เมื่อนำสาหร่ายกระรอกวางไว้โดนแดดตลอดเวลา ก็จะพบว่ามีการสร้างฟองอากาศเกิดขึ้นมาก มากกว่าในบริเวณที่ทึบแสงนะครับ ซึ่งจากผลการทดลองนี้เราก็พอที่จะสันนิษฐานได้ว่า สิ่งที่พืชผลิตออกมานั้น มันน่าจะเป็นก๊าซ อะไร จากที่เราเรียนกันมาแล้วว่า กระบวนการสังเคราะห์แสงจะได้ผลผลิตก็คือก๊าซออกซิเจนครับ ซึ่งจากผลการทดลองนี้นะครับ เราสามารถทดสอบได้โดยการนำเอา ฟองอากาศนี้ไปทดสอบกับธูป ถ้าฟองอากาศนี้เกิดมีลักษณะว่าไฟขึ้นมาให้กับธูปแสดงว่าอากาศตรงนี้แหละครับ คือก๊าซออกซิเจน เราไปดูวิดีโอที่ทำการทดสอบกับธูปเลยครับ ครับหลังจากที่เราเห็นว่าฟองอากาศที่ก๊าซที่สาหร่ายหางกระรอกสร้างขึ้นมานั้นคือก๊าซออกซิเจนนะครับ เราจะมาสรุปผลการทดลองกันนะครับ สำหรับการสรุปผลการทดลองก็คือ เมื่อเราทราบกันอยู่แล้วว่า ปัจจัยสำหรับกระบวนการสังเคราะห์ด้วยแสงหรือการสร้างอาหารของพืชนั่นก็คือแสงอาทิตย์ ซึ่งเป็นตัวกระตุ้นทำให้เกิดกระบวนการสังเคราะห์แสง โดยอาศัยวัตถุดิบสำคัญก็คือน้ำและก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ซึ่งมีความสำคัญมาก และแสงสว่างหรือดวงอาทิตย์นี้นะครับ จะใช้การกระตุ้นในคลอโรฟิลล์ซึ่งคลอโรฟิลล์เป็นสารสีเขียวที่อยู่ในคลอโรพลาสต์ของเซลล์พืชทำให้เกิดกระบวนการสังเคราะห์แสงได้ผลผลิตสำคัญคือเป็นก๊าซออกซิเจนเกิดขึ้นครับ นอกจากก๊าซออกซิเจนแล้วนะครับ ในกระบวนการสังเคราะห์ด้วยแสงของพืชนั้นยังได้น้ำตาลเกิดขึ้นด้วยนะครับ ซึ่งกระบวนการสังเคราะห์ด้วยแสงของพืชนะครับ เป็นกระบวนการที่มีความสำคัญต่อการดำรงชีวิตของพืช และสิ่งมีชีวิตชนิดอื่น ๆ รวมทั้งมีผลต่อสิ่งแวดล้อมด้วยนะครับ เพราะเป็นกระบวนการเดียวที่ทำให้มีการนำเอาพลังงานแสงมาเปลี่ยนให้เป็นพลังงานเคมี เก็บไว้ในรูปของสารประกอบอินทรีย์ที่เป็นสารอาหารสำหรับสิ่งมีชีวิตทุกชนิดบนโลกของเรา เป็นกระบวนการที่ช่วยลดปริมาณก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ในอากาศ ซึ่งเป็นสาเหตุของการเกิดภาวะโลกร้อนนะครับ และยังช่วยรักษาสมดุลของปริมาณก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์และก๊าซออกซิเจนในอากาศทำให้สิ่งมีชีวิตต่างๆ สามารถดำรงชีวิตอยู่ได้ครับ การสังเคราะห์ด้วยแสงยังเป็นกระบวนการที่พืชสร้างอาหารขึ้นสำหรับใช้ในการเจริญและเติบโตของพืชด้วยนะครับ โดยที่พืชนั้นนะครับจะนำผลผลิตก็คือน้ำตาลโมเลกุลเดี่ยวนะครับ มารวมตัวกันให้มีขนาดโมเลกุลที่ใหญ่ขึ้น ก็คือเป็นลักษณะของแป้งหรือเส้นใยเซลลูโลสนะครับทำให้พืชนั้นมีการเจริญและมีการเติบโต นะครับ สำหรับปฏิบัติการผลผลิตที่ได้จากการสังเคราะห์ด้วยแสงนะครับ ด้วยเจ้าสาลายหางกระรอกตัวนี้นะครับ เราจะเห็นว่านะครับ ถึงแม้ในการเซตอุปกรณ์ทั้งสองชุดนะครับ คือชุดหนึ่งเนี่ยเราให้สาหร่ายกระรอกเนี่ยอยู่ในที่มืด อีกชุดหนึ่งสาหร่ายกระรอกอยู่ในที่ที่รับแสงเต็มๆนะครับ เราจะสังเกตเห็นได้เลยครับว่าสาหร่ายกระรอกเนี่ยเมื่อได้แสงสว่างนะครับ จะเกิดกระบวนการสังเคราะห์ด้วยแสง และผลผลิตคืออะไร แน่นอนว่าเราจำมาแล้ว เราเรียนมาแล้วว่ากระบวนการสังเคราะห์ด้วยแสงผลผลิตคือก๊าซออกซิเจนนะครับ นั่นแสดงว่านะครับสาหร่ายกระรอกนะครับใช้แสงนี่แหละครับเป็นตัวกระตุ้นทำให้เกิดกระบวนการสังเคราะห์ด้วยแสง และได้ผลผลิตเป็นก๊าซออกซิเจน โดยที่เจ้าสาหร่ายกระรอกที่อยู่ในที่มืดนะครับ เราจะเห็นว่าปริมาณออกซิเจนนะครับออกมานิดเดียวทั้งที่เวลาเท่ากันคือ 90 นาทีนะครับ แต่ในเวลาเท่ากันนี้นะครับเจ้าสาหร่ายกระรอกที่อยู่ในที่ที่มีแสงสว่างอย่างเพียงพอ จะเกิดกระบวนการสังเคราะห์แสงและผลิตออกซิเจนได้มากพอสมควรนะครับ โดยดูจากอะไรครับ ดูจากปริมาณออกซิเจนที่เกิดขึ้นในหลอดทดลองของเรา และการวาบแสงของเทียนที่ของธูปนะครับที่เราเอาไปทดลองที่ปากหลอดทดลองนะครับ นี่แหละครับคือผลผลิตจากการสังเคราะห์ด้วยแสงนี่คือออกซิเจน ซึ่งมีประโยชน์ต่อโลกมนุษย์ของเรานะครับ ปฏิบัติการต่อไปจะเป็นอย่างไรลองพบกันครับ